สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำคุกกี้แคนดี้ที่น่าปั้นล่าสุดกัน patch นี้จะเป็น patch ของ Twizzly Candy แล้วก็ Blue Pie Candy นะครับ มีเข้ามา 2 ตัวว่ะ แล้วก็เป็นไฟฟ้าทั้งคู่เลย น่าสนใจมากนะครับ โดยผมได้ทำการประเมินจากการใช้งานที่หลากหลาย ความคุ้มค่าในการปั้นนะครับ แล้วก็ให้คะแนนไป ทีนี้คุณไปเลือกเอาเองนะครับ ว่าจะปั้นตัวไหน เลือกให้เหมาะกับตัวเรา ไปดูกัน เริ่มต้นที่แถวนี้ น้ำหมึกแคนดี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปทีละโหมดสำหรับการลงด่านเนี่ยผมว่าใช้ได้นะ เป็น skill หมู่ แรงสะใจมี skill ในการหลบหลีกใช่ไหม แล้วก็ฆ่าเหล่า monster ได้ดีมากตัวเนี้ยถ้าลงด่านผมให้ 8 คะแนนเลย arena ไม่เจอเลยนะครับ เอาไป 6 พอ ส่วนบอสกิลอ่ะมันสำคัญไม่สำคัญนะ แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับกิลของคุณด้วย ถ้ากิลคุณมีการจัดไม้ในการตีไม้ท้ายๆของกิลอ่ะสมมติว่าไม่สามารถปิดบอสมังกรได้แล้ว ไม่สามารถปิดเทวทูตได้แล้วอาจจะมีการเอาไม้ที่เหลือไปลงชะเอม แบบนี้สำคัญมาก แต่ถ้ากิลไหนที่ไม่มีการจัดไม้แบบตียังไงก็ได้เนี่ยไม่ต้องปั้นก็ได้อ่ะสรุปคะแนนกัน ถ้ากิลไหนมีการจัดไม้ผมให้ 9 คะแนน ถ้ากิลไหนไม่มีการจัดไม้เอาไป 7 พอ โดยรวมตอนนี้ผมให้อยู่ที่ 8.5 คะแนนนะครับ ต่อมาเป็นข้าว สำหรับข้าวเนี่ยลงด่านไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเป็นตัว damage เดี่ยวนะครับ แรงจริงแต่ skill เนี่ยออกช้ามาก แล้วก็ทำได้แค่ตัวเดียวมันน้อยเกินไปนะ เอาไป 6 คะแนนพอนะครับ arena ไม่เจอเลย ผมให้แค่ 6 คะแนนบอสกิลอาจจะมีการใช้ดันเวลในบอสบางตัว แต่ผมมองว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ว่ะส่วนตัวผมให้แค่ 6.5 คะแนนนะครับ โดยรวมเอาไป 6 คะแนนนะ อ่ะตัวต่อไปนะครับ ลูกเกดดำอันนี้ค่อนข้างน่าทำเว้ยค่อนข้างคุ้มนะครับอ่ะลงด่านก่อน ลงด่านค่อนข้างจะดี เพราะว่ามีการทำ damage หมู่เป็นวงกว้าง แล้วก็หลบหลีก skill ได้แรงสะใจนะครับ ลงด่านให้ที่ 8 คะแนนได้ arena ผมไม่เคยเจอเลยว่ะ <laughs> arena เอาไป 6 คะแนนพอ ส่วนบอสกิลนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยทีมตีบอสมังกรจะเยอะมาก แต่ตัวนี้ก็ยังคงเป็น meta สำคัญอยู่ คือทีมเยอะจริง แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังต้องใช้นะครับ เพราะทีมที่เป็นทีมใหม่ๆ มันทำโคตรยาก ทีมนี้มันเป็นทีม meta ดังนั้นมันยังคงน่าทำนะครับ ผมให้ที่ 9.5 คะแนน โดยรวมตอนนี้ผมให้ที่ 9.5 คะแนน เพราะว่าสำคัญต่อการตีบอสเนอะ ต่อมาหมาป่านะครับโอ้โหบทบาทหายพอสมควรคือลงด่านเนี่ยแน่นอนตัวแท้งมีเยอะมากไม่ต้องปั้นเลยก็ว่าได้นะลงด่านผมให้แค่ 5.5 เท่านั้นนะครับ arena ไม่เจอเลยว่ะตั้งแต่มันตก meta ไปคือหายสับสูญเลยเอาไป6คะแนนบอสกิลไม่สามารถตีบอสกิลได้แล้วนะครับเอาไป6คะแนนโดยรวม6คะแนนนะครับ มาร์แลนด์ตัวนี้ โหเสียดายมากโดนเบียดตก meta ไปเมื่อประมาณเดือน2เดือนก่อนใช่ไหมตั้งแต่แบล็คเบอร์รี่ปรับใหม่ <laughs> น่าสงสารอ่ะเรื่องของการลงด่านหลายคนอาจจะคิดว่าลงไม่ดีนะครับแต่พอเป็นแคนดี้เนี่ยลงดีนะเว้ยมีการฟื้นฟูตัวเองได้แล้วก็ทำ damage เป็นแนวลึกถี่ด้วยอ่ะส่วนตัวผมเคยใช้ในการลงด่านแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็มองว่ามันดีนะแต่มันไม่ค่อยคุ้มแล้วอ่ะคือมันมีตัวใหม่ๆที่ดีกว่าแล้วไม่ต้องเปลืองทรัพยากรในการทำ candy นะครับดังนั้นลงด่านผมให้อยู่ 7.5 arena ไม่เจอเลยเพราะว่าทีมตีไวเนี่ยหายไปแล้วใช่ไหมเอาไป6คะแนนพอบอสกิล คือ มันเป็น meta เก่าในการตีบอสเทวทูตใช่ไหมไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีบางคนใช้หรือเปล่าถ้ามีบางคนใช้ผมมองว่าควรเปลี่ยนไปใช้เป็นทีมแบ็คเบอร์รี่ได้แล้วนะครับมันตก meta ในทีมนั้นไปแล้วเนอะถามว่าตีได้ไหมตีได้แต่ไม่ดีเหมือนก่อนเอาไป 6.5 คะแนนพอโดยรวม 6.5 นะครับ นี่เลยโอ้โห ชูครีมไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นตัว candy ที่คุ้มที่สุดแล้วคุ้มทุกโหมดจริงๆเลยลงด่านเนี่ยแน่นอนฮิวทีละเต็มหลอดยังไงก็ต้องใช้นะ perfect มากและปัจจุบันมันมีไอโหมดหอคอยมาใหม่ใช่ไหมครับโคตรสำคัญเพราะชูครีมเนี่ยดันหอคอยสบายเลยปั้นเถอะ arena อาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ว่ามันไม่จำเป็นอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ค่อยเท่าไหร่ถูกไหมไม่จำเป็นต้องใช้ arena นะครับและบอสกิลเนี่ยโคตรสำคัญ <laughs> เรียกว่าเป็นตัวที่แบบอเนกประสงค์มากแทบจะใช้ได้ทุกบอสเลยก็ว่าได้นะมังกรก็มีคนใช้เทวทูตก็มีคนใช้แล้วก็เป็นตัวแบบที่มันจำเป็นต้องมีถ้าไม่มีคือแต้มอาจจะหายหรือว่ายังไงก็ต้องใช้อ่ะสรุปเลยลงด่านผมให้อยู่ที่10คะแนน arena ไม่จำเป็นเอาไป7พอส่วนบอสกิลเนี่ย10คะแนนโดยรวมนะครับชูครีมเอาไป10แล้วก็เป็นตัว candy ที่โคตรน่าทำที่สุดแล้วณปัจจุบันนะครับใครไม่รู้จะลงตัวไหนมาลงตัวนี้ มาที่ซีลอนกันบ้างนะครับซีลอนเนี่ยลงด่านไม่ดีอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องใช้การตายของเพื่อนในการทำ combo นะลงด่านเอาไปเลย5คะแนนพอต่อมา arena เมื่อ season ก่อนเนี่ยผมยังคงเล่นอยู่บ้างแต่ตอนนี้ meta มันเปลี่ยนไงมีเทพอัสนีมาคือพลิกโฉมไปเลยผมมองว่าไม่จำเป็นแล้วเหลือแค่7คะแนนพอนะครับส่วนบอสกิลไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้เอาไป6คะแนนพอโดยรวมอาจจะลด tier หน่อยเหลือประมาณ 6.5 ละกัน และก็มาที่พาเฟ่นะครับตัวนี้เป็นตัวที่เหมือนจะเจอน้อยลงนะตั้งแต่อัศนีมาเนี่ยเจอน้อยลงมากเพราะว่าเราเล่นกันเป็น combo แบบโอ้โห damage ถล่มทลายใช่ไหมลิลลี่อย่างนี้โกชิสโอ้โหถูกไหมหนักๆทุกตัวก็เลยทำให้ ผมรู้สึกส่วนตัวนะว่าเจอพาเฟ่น้อยลงบอกตามตรงแต่มันยังคงดีอยู่นะครับอ่ะลงด่านเนี่ยผมให้ที่8คะแนนเพราะว่ามันใช้งานง่าย8ถึง 8.5 ได้เลยถึง 9 ได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับทีมตัวนี้ลงด่านก็ขึ้นจะสบายๆไม่น่ามีปัญหา arena เนี่ยที่มีปัญหาเพราะว่าอย่างที่บอกเล่นกัน damage หนักแล้วทีมแช่แข็งเนี่ยมันน้อยลงมันจะเป็นแช่แข็งแบบแปลงมากกว่าเป็นเยติแล้วก็ใส่ราชินีแล้วก็ใส่โกชิแทนมันไม่ใช่แช่แข็งจ๋าก็เลยไม่ต้องใช้ตรงนี้ในการล้าง buff แล้วนะครับก็ทำให้อาจจะลดคะแนนลงหน่อยสมัยก่อนอาจจะให้ที่9ใช่ไหม9ถึง 9.5 ตอนนี้ผมให้อยู่ที่8ถึง 8.5 แล้วกันเนาะส่วนบอสกิลไม่สามารถตีบอสกิลได้เอาไป7คะแนนพอโดยรวมนะครับผมให้อยู่ที่8คะแนนถามว่ายังน่าทำไหมยังน่าทำอยู่นะ นี่เลยโอ้โหตัวที่โคตรมาแรงอีกหนึ่งตัวนะครับฟินองเซียเจอเกลื่อนใน arena เลยอ่ะโหมดลงด่านหลายคนจะจำภาพเก่าว่าเจ้าเนี่ยมันลงด่านไม่ดีเว้ยสมัยก่อนเนี่ยมัน save แค่ตัวเดียวไงแต่พอเป็น candy แล้วมัน save หลายตัวแล้วก็ support ทีมได้ดีมากขึ้นนะครับผมมองว่าลงด่านเนี่ยขึ้นไป8ถึง 8.5 ได้เลยไปกับทีมแคมบูเล่ทีมทั่วไปได้หมดนะครับอันนี้น่าทำต่อมา arena เจอเกลื่อนไม่ต้องพูดเยอะ9ถึง 9.5 ถึง 10 ไปเลยขึ้นอยู่กับทีมที่เราใช้นะครับเพราะว่าทีม arena ตอนนี้มีเยอะมากแต่ฟินองเซียเรายังเจอได้หลากหลายผมมองว่า 9.5 เนี่ยไม่ขี้เหร่เลยน่าทำนะครับแล้วก็มีการ boost damage ทีม one shot ก็ได้ทีมทั่วไปได้หมดจริงๆบอสกิลไม่สามารถตีได้แต่ก็ไม่สำคัญอะไรอยู่แล้วเอาไป7คะแนนพอโดยรวมนะครับผมให้ 9.5 ตอนนี้แม่งโคตรตึง มาที่ทวิสลี่กันบ้างดีกว่านะครับโอ้อัพได้พอดีเลย ทวิสลี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนตัวนี้เป็นตัวที่เป็น meta ก่อนที่จะเป็น candy อยู่แล้วใช่ไหมเป็นตัวสำคัญในการตีเทวทูตนะครับแล้วทีนี้พอเป็น candy คนก็เลยให้ความสนใจถามว่าน่าทำไหมโคตรน่าทำแล้วก็โคตรสำคัญอ่ะเดี๋ยวไปทีละโหมดก่อน สำหรับการลงด่านนะครับผมสารภาพเลยว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยคิดจะเอาตัวนี้ไปลงเลยเพราะว่ามันมีตัวที่ดีกว่าแต่ตั้งแต่เป็น candy เนี่ยผมแอบเอาไปลงมามันดีขึ้นแล้วก็ชัดเจนเลยว่า damage เขาโคตรแรงนะครับทุกคนตีลึกในที่นี้คือแบบยังไงอะมันพ้นถึงตัวมิดจอเอางี้ดีกว่ามิดจอโดนทุกตัวแน่นอนมีล้างโล่ skill แรงถือว่าใช้ได้นะครับเอาไป 8.5 ได้เลย ยิ่งไปกับเทพอัศนีเนี่ย combo ไฟฟ้าโคตรตึงอ่ะได้นะ arena ตั้งแต่อัปเดต patch มาเนี่ยผมเจอบูพายแต่ยังไม่เจอทวิสลี่เลยอันนี้แปลกผมมองว่าไม่น่าแบบไม่น่าติดอะไรขนาดนั้นแต่มันยังไงอะ มันเป็นไฟฟ้าไงก็ไม่กล้า confirm แต่ณปัจจุบันตอนเนี้ยผมยังไม่เจอทีมทวิสลี่เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ arena ขอให้ 7 ก่อน ต่อมาที่บอส skill เป็นไฮไลท์สำคัญตัวนี้ อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวสำคัญอยู่แล้วเว้ย แล้วพอเป็น candy เนี่ยมันดีขึ้นจริง การทำ candy แค่เพียงบวก1สามารถ boost คะแนนได้โคตรเยอะ และพอเป็นบวก10เนี่ยจากตัวผมเองนะ ทีมตีบอสอาจจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ใช่ไหมพอเป็นบวก10ปุ๊บเพิ่มไปประมาณ 200ถึง 300M ได้เลยนะครับ อันนี้จำเป็นต้องทำเลยใช้คำนี้โคตรจำเป็น ผมให้อยู่ที่ 10 อ่ะบอส skill ต้องเป็น 10 แต่ ข้อแนะนำนะครับ ถ้าใครทรัพยากรน้อยเอาแค่บวก 10 ก่อน เพราะว่าพอเป็นบวก 20 บวก 30 เนี่ย ผมเทียบจากกิลระดับสูงที่เขาแนะนำมา เขาบอกว่ามันจะเพิ่มขึ้นประมาณแค่หลัก 10 กว่า M เอง 10 ถึง 100M ไม่ได้บวกเยอะเหมือนในช่วงที่เป็นบวก 10 นะครับ ดังนั้นก็อ่ะทำในปริมาณที่คุณไหวก่อน แต่ขั้นต่ำเนี่ยผมแนะนำบวก 10 นะครับ ค่อนข้างจะดีมาก โดยรวมตอนนี้ให้อยู่ที่ 10 คะแนน เพราะว่าเป็นตัวสำคัญนะครับ น้ำตาลหิมะ ลงด่านเนี่ยบอกตามตรงว่ามันลงดีนะเว้ยถ้าใครเคยเปิดใจเอามันไปลงอ่ะเพราะว่ายิ่ง skill เขาถี่ไปใส่ cool time มันจะเรียกสมุนออกมาโคตรบ่อย แล้ว damage จะรัวมากนะครับนะเวลานั้นน่ะลงด่านผมให้ 8 arena อาแช่แข็งหายไปหมดแล้วผมให้อยู่ที่ 7 คะแนนพอบอสกิลเนี่ยผมเคยเจอทีมตีบอสมังกรที่เป็นเวอร์ชั่นของคนของน้อยนะครับมันสามารถใช้ตัวนี้ตีได้แล้วก็ damage ไม่ขี้เหร่เลยนะใครที่ของน้อยผมมองว่าตัวนี้ยังพอได้อยู่เอาไป 7.5 ละกันโดยรวมผมให้อยู่ที่ 7.5 ละกันนะครับ มาที่คาเวียตัวนี้ก็มีประเด็นอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันมาเป็นตัวที่คนหยิบจับมากในช่วงเวลานี้เพราะโหมดหอคอยนะครับโหมด หอคอยเนี่ยขอนับรวมในส่วนของเป็นโหมดลงด่านไปเลยเพราะว่า skill จะคล้ายๆกันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังการลงด่านตัวนี้ลงด่านได้โคตรดีเพราะมี skill ในการลดพลังป้องกันแล้ว damage เขาเนี่ยแรงจัดจ้านนะครับเล่นได้ง่ายและเป็นธาตุน้ำในโหมดหอคอยอ่ะมันจะมีคนจับมาใช้ในพวกทีมคริมสันทีมน้ำหมึกอะไรประมาณนี้แบล็คเพิร์ลพวกนี้หลายคนก็จับไปใช้ในการดันหอคอยกันได้ถูกไหมถือว่าดีมากอันนี้ผมให้อยู่ที่ 8.5 ถึง 9 คะแนนเลยเจอคนใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ arena ก่อนหน้านี้ผมใช้งานเป็นหลักในทีมซีรอนอ่ะจะแปลกๆหน่อยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ตอนนี้ผมมองว่าไม่น่าไหวแล้วดังนั้นผมให้แค่ 6.5 พอละกันนะครับ บอสชะเอมบอสชะเอมในการตีบอสนะครับตัวนี้จะคล้ายๆกับน้ำหมึกคือถ้ากิวไหนมีการวางแผนปิดเนี่ยตัวนี้จะน่าปั้นแต่ถ้ากิวไหนไม่ได้มีการวางแผนปิดตัวนี้ไม่ต้องปั้นก็ได้เหมือนกันถ้ากิวไหนต้องใช้เอาไป8คะแนนเพราะว่ามันอาจจะเป็นรองน้ำหมึกนิดหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้ากิวไหนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเอาไป6คะแนนพอไม่ต้องปั้นกันได้นะครับ มาที่ ลูกสนกันบ้าง ตรงนี้ก็เป็นตัวที่หลายคนเนี่ยหยิบจับมากขึ้น เหมือนกับคาเวียเลย ก่อนหน้านี้คาเวียอาจจะคะแนนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่พอเป็น patch นี้ที่มีโหมดหอคอยมา โหมดใหม่มา ตัวนี้ก็เลยกลับมาเป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับ อ่ะ เราจะขอพูดรวมหอคอยกับการลงด่านไว้ด้วยกันนะ ลงด่านนะครับ ผมให้อยู่ที่ 8 คะแนน เพราะว่าบางด่านที่เป็นหอคอยอ่ะ มันจะต้องใช้ skill ที่เป็น skill stun นะครับ ในการหยุดเหล่า monster แล้วก็ทำ damage ใส่ ซึ่งตรงนี้มัน stun ได้ถี่มากเว้ย สำคัญนะ เอาไป 8 คะแนนไม่ขี้เหร่นะครับ arena ไม่เจอเลยเอาไป 6 พอบอสกิลไม่สามารถตีได้เอาไป 6 คะแนน โดยรวมผมให้อยู่ที่ 7 คะแนนนะครับ มันอาจจะได้ใช้ในช่วงนี้เนาะเคลฟลูกรัก โอ้โห นี่เขาน่าสงสารเลยว่ะ มาเป็นตัว candy แล้วเราคิดว่าแบบน่าจะเก่ง แต่พอเข้าจริงคือมัน เสียดายอะชักว่าเสียดายอะลงด่านก่อน ลงด่านคือมันใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ตัวลงด่านที่เป็นแนวหน้าเนี่ยมันมีเยอะมาก ถูกไหมแล้วไม่ต้องทำ candy ให้เปลืองทรัพยากรด้วยดังนั้นผมมองว่าลงด่านผมให้แค่ 7 พอ arena เนี่ยเท่าที่ลองมากระตัวเลยนะแล้วมากระตัวหนึ่ง season อันดับนี้คือแบบตกระนาวเลยเพราะไอ้เคฟเนี่ย <laughs> เอาไปแค่ 7 พอเปลืองทรัพยากรนะครับ ดีแต่ดีไม่สุดเหมือนยังมีจุดบอดอยู่บอสกิลไม่สามารถตีบอสกิลได้นะครับ โดยรวมเอาไปสัก 7 คะแนน ยูนิคอร์นนะครับทุกคนตัวนี้เป็นตัว heal ใช่ไหมซึ่ง ไม่มีประโยชน์ว่ะจากที่ดูมามี skill ธาตุไฟเสริมมาใช่ไหมแต่มันไม่สามารถใช้งานได้จริงอ่ะลงด่านเนี่ยธรรมดามากเอาไปสัก 7 ก็พอ7ถึง 7.5 นะครับ arena ไม่เจอเลยเอาไป 6 บอสกิลไม่สามารถตีบอสกิลได้เอาไป 6 คะแนนโดยรวมผมให้อยู่ที่ 6.5 นะครับตัวนี้ แถวนี้ไม่มีแล้ว แถวนี้ไม่มีมาที่แถวนี้นะครับเดี๋ยวไปไวหน่อยเอเปโซเป็น skill หมู่แรงในยุคเก่าแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะลงด่านนี้เอาไป 6 พอ 6.5 ประมาณนี้แรงแต่ว่าไม่สุดนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ด้วย arena ไม่เจอเลยบอสกิลไม่เจอเลยโดยรวมแล้วกันเอาไป 6.5 ไม่ค่อยน่าปั้นแล้วนะครับแวมไพร์อันนี้ก็เท่าที่ดูมาเนี่ย drop ลงไปพอสมควรเพราะว่ายังไงอะ skill หลายตัวมันดีกว่านี้เยอะแล้วอะมีโกชิที่มีตายฟื้นเหมือนกันแถมแรงกว่าหลายเท่าด้วยจะตัวนี้ใส่ไปทำไมให้เปลืองใช่ไหมดังนั้นโดยรวมนะครับโดยรวมเลยผมว่าให้แค่ 6 พอไม่ค่อยน่าปั้น มาที่ฉลามเชอร์เบตนะครับอันนี้เป็นธาตุน้ำอาจจะมีหลายคนสงสัยว่ามันจะดีเหมือนไอ้คาเวียไหมเหมือนแบ็คเพิร์ไหมตอนนี้บอกเลยว่าใช้งานยากมากเพราะ skill เขาแค่แนวหน้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็ออก skill เนี่ยมันโดนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ดังนั้นโดยรวมผมให้แค่ 6.5 เหมือนกันนะครับ มันม่วงเป็นตัวที่เป็นแนวหน้าและแนวหน้ายุคนี้มันโอ้โหมันอลังการงานสร้างมาก skill แค่หมุนหมุนติ้วๆมันม่วงเนี่ยไม่พอแล้วนะครับลงด่านอะไรพวกนี้ไม่พอแล้วนะแล้วโหมดใดๆอื่นๆไม่ว่าจะเป็น arena บอสกิลไม่เจอเลยโดยรวมแล้วกันผมให้แค่6คะแนนไม่ค่อยน่าปั้นนะครับรถนมอันนี้สั้นๆเลยโคตรกากนะครับผมให้แค่5คะแนนโดยรวมไปไวหน่อยเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปถ้าตัวไหนน่าสนใจเราอาจจะลงข้อมูลให้นะครับ มาที่ไวเบอร์รี่อันนี้มันดีแค่ลงด่านอย่างเดียวแต่ก็ไม่ได้จำเป็นแล้วอย่างที่บอกแนวหน้าในการลงด่านเนี่ยมีเพียบแล้วไม่ต้องทำ candy ด้วยนะครับถูกไหมนั้นโดยรวมผมให้อยู่ที่ 6.5 ละกัน มาที่นี่ดีกว่ามีไฮไลท์เลยเจ้ามะม่วงนะครับบอกก่อนทำไมมันถึงกลับมาเป็นที่น่าสนใจในซีซั่นนี้ทีมตีบอสไม่ใช่ซีซั่นนี้สิซีซั่นก่อนหน้านี้มันจะมีทีมตีบอสตั้งแต่ปรับระบบบิสกิตเข้ามานะครับเป็นเซตมังกรใหม่ซึ่งสามารถใช้เจ้ามะม่วงได้แต่ว่าทีมมันกดง่ายมากเลยแต่ทรัพยากรในการทำสูงมากนะครับผมขอพูดก่อนเลยถ้าใครอยู่เซิร์ฟ pure เซิร์ฟป้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ใช้พอสมควรนะถ้า guild level สูงคุณเป็นระดับ top ดาวแน่นบิสกิตดีเนี่ยอาจจะได้ใช้แต่ถ้าเป็นกิลธรรมดาในเซิร์ฟ pure ในเซิร์ฟบ้านอันนี้ไม่น่าใช้หรือถ้าเป็นผู้เล่นเซิร์ฟ dark ยิ่งเป็นเซิร์ฟ dark ผมมองว่าโอกาสใช้ต่ำมากต่อให้เป็น guild top ก็จริงเพราะว่า buff กิลเนี่ยมันจะยังน้อยอยู่นะครับนี่เป็นการเล่าให้ฟังก่อนลงด่าน บอกว่าลงด่านตัวนี้ผมมองว่าใช้งานได้นะครับ คือ skill เขาจะแรงแล้วก็เป็นการผลักอันเนี้ยผมให้อยู่ที่8คะแนน arena อาจจะไม่เจอเลยเอาไป6พอส่วนบอสกิลต้องแบ่งเป็น2ประเด็นถ้าคุณสามารถทำทีมที่เป็นทีมมะม่วงได้เนี่ยตัวนี้โคตรน่าทำเพราะว่า damage จะแรงมากทะลุ 2,500 ไปแล้วมั้ง เอาไปเต็ม10เลยแต่ถ้ากิลคุณไม่สามารถใช้ทีมมะม่วงได้เนี่ยผมให้แค่7คะแนนพอแล้วกันนะครับตัวนี้ต้องพูดนะเพราะว่ามันเป็นตัวสำคัญนะครับโดยรวมเอาไป7ถ้ากิลไหนใช้ก็ไป10เอาไปสัก8 8.5 ไม่ถึง10นะครับ มา ที่เหลือ นี่ไงบลูพายตัวใหม่ นี่ก็เป็นตัวที่หลายคนให้ความสนใจเอาตามตรงนะผมไปลองมาบ้างแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันดูดีมีอนาคตเหมือนกันนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังการลงด่านนะครับตัวนี้ลงด่านได้ดีมากเพราะอะไร skill เขาไม่การเก็บอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร grimoire ที่มันชาร์จใช่ไหมครับยิ่งเหล่า monster เนี่ยโดน stop โดนหยุดโดนหลับไหลมันจะชาร์จตรงนี้เร็วและข้อดีของ skill เขาคือมีการ heal ตัวเองหลบหลีก skill ได้แล้วก็ชาร์จเนี่ยทะลุมิดจอเหมือนกับทวิสลี่เลยเว้ยโคตรขี้โกงอะแรงสะใจมากลงด่านผมให้9คะแนนนะครับแต่ว่าต้องเป็นคนที่กดมือหน่อยถ้ากดมือเป็นกะจังหวะเป็นให้ skill มันขึ้นเนี่ยอันนี้ค่อนข้างน่าทำนะครับ9ได้เลยนะ arena ตอนนี้ก็เริ่มเจอบ้างแล้วแต่จะเป็นทีมที่เป็นไฟฟ้าเป็นหลักใช่ไหมทวิสลี่อาร์ซนีอะไรพวกเนี้ยแต่ถามว่ามันจำเป็นขนาดที่แบบบูมเลยเหมือนตอนสมัยที่ฟินองเซียมาใหม่ๆไหมเหมือนตอนพาเฟ่มาใหม่ๆไม่ขนาดนั้นนะครับผมมองว่า 8.5 อาจจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ 8.5 แต่อนาคตเนี่ยอาจจะมา เพราะว่าคนอาจจะเริ่มทำ candy สำเร็จแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนนี้ให้ 8.5 ก่อนบอสกิลยังไม่เจอทีมเลยเอาไป 6 ก่อนละกันนะโดยรวมตัวนี้ผมให้ 8.5 นะครับ โหหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะ ชะเอมสั้นๆเลยครับโคตรกาก <laughs> เอาไป4คะแนนพอ หมาล่าเนี่ย เอาไป5คะแนนพอแล้วกันไม่มีบทพาเฟ่เอ้ยลาเต้นะครับลาเต้ผมให้อยู่4คะแนน น่าจะหมดแล้วใช่ไหมวันนี้ก็จะหลายตัวหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะขึ้นเนอะเราก็พยายามลงข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับมือใหม่จะได้เก็บไปสะสมแล้วก็เก็บไปเลือกกันว่าจะปั้นตัวไหนอ่ะเดี๋ยวเราสรุปท้ายคลิปให้อีกครั้งหนึ่งถ้าจะเลือกปั้นตัวที่ไม่ผิดหวังแน่ๆนะชูครีมละ1ตัวน่าทำนะครับต่อมาก็ทวิสลี่อันนี้ยังไงก็ต้องทำครับทุกคนไม่ต้องทำเยอะด้วยเพราะว่าใช้งานง่ายส่วนถ้าใครเป็นสายลีน่าหน่อยก็ไป ละไม่ใช่อันนี้อะไรวะฟินองเซียฟินองเซียน่าทำอารีนานะครับแล้วก็ บูพายบูพายก็เป็นตัวที่น่าจับตามอง ใครตีบอสมังกรก็ไปเจ้าลูกเกดดำก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้เนอะมีหลายตัวน่าสนใจก็ลองไปเลือกเอาว่าเราเนี่ยจะชอบตัวไหนโอเควันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ